สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นี่เรามีกล่องสุ่ม Pop Mart มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ นี่คลิปนี้นะครับเราก็จะมีของซีรีส์ Dimoo เราก็เคยแกะกล่องสุ่มรีวิวตัวที่เป็น Jurassic Park ไปแล้วนะครับนี่คราวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ต้อนรับวาเลนไทน์เลยนะครับ แต่ว่ามันเลยมาแล้วนะวาเลนไทน์ ไม่เป็นไรครับ มันก็อยู่ในคาบเกี่ยวนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้เขาก็จะชื่อ Line Pop Mart X Dimoo World นะครับ เป็น Dimoo Dating นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 12 สุ่มนะครับ 12 ตัว แต่ว่ามี Secret ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ Secret กันสักทีไหม จากที่เราเปิดกล่องสุ่มมาของ Pop Mart เนี่ย ผมไม่เคยได้ Secret แม้แต่กล่องเดียวนะครับ โชคไม่เข้าข้างนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูตัวนี้ว่าจะได้ไม่ได้นะครับ มาดูกันเลยครับ ไป unbox กันเลยครับ ขอฝากโปรโมชั่นดีๆจากทาง Pop Mart ครับ กับโปร Pop Mart and Xiaomi Super Carnival Party ทาง Lazada ครับ โดยจะมีสินค้า limited มากมายที่ใครๆหลายคนอาจจะกำลังตามหาอยู่ รวมถึง Molly Mega Size 1000% limited แบบละ 5 ชิ้นเท่านั้นเด็ดมาก และยังมีการเปิดตัวสินค้าใหม่นั่นคือ Mini Ice Erosion Molly Limited 200 ชิ้นเท่านั้น สำหรับโปร 33 ทาง Lazada ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ กับทาง Pop Mart ครับ นี่ก่อนอื่นครับ เรามาดูตัวบล็อกตัวกล่องของเขากันก่อนครับสำหรับบล็อกตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกแบบยกเซต 12 ตัวนะครับ ซึ่งครบคอลเลกชันเลยไม่รวม Secret นะครับ นี่ หน้ากล่องก็จะมีแบบชัดๆก็ Dating นะครับ เป็นแบบพาสเทลน่ารักน่ารักหวานแหววเลย อยู่ในซีรีส์ Pop Mart X Dimoo World Dimoo Dating นะครับ มีโลโก้ Pop Mart นะครับ นี่ยักษ์ใหญ่แห่งวงการกล่องสุ่มเลยครับ ด้านข้างพวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ตรงนี้น่าสนใจกว่า ก็จะเป็น line up ของเขานะครับ ทั้ง 12 ตัวเลย น่ารักมากนี่ดูแต่ละตัวดิ มีอ่างอาบน้ำ นี่มีอาบน้ำด้วย นี่เขาจะเขียนชัดเลยนะครับ มี 12 ดีไซน์นะครับ may have secret อาจจะมี secret ด้วย นี่ มาแกะกล่องกันเลยครับ นี่ตัวกล่องสุ่มของเขานะครับ หน้ากล่องจะคล้ายๆตัวหน้ากล่องบล็อกใหญ่ของเขาเลยครับ นี่ด้านข้างก็จะเห็นเป็น line up ทั้งหมด 12 ตัว แล้วก็ Secret ไม่บอกแม้แต่ภาพ silhouette เลยนะครับว่าเป็น shape อะไร นี่ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ มีสติกเกอร์โฮโลแกรมนะครับ เขียนว่า Pop Mart กับ Dimoo นะครับ เห็นว่าพวกกล่องสุ่ม Pop Mart เนี่ย มันชักจะมีพวก งานก๊อปงานจีนเยอะนะครับ ยังไงก็ระวังให้ดีนะครับ เห็นหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะเนียนแยกแทบไม่ออกเลย นี่ ก็เช็คให้ดีนะครับว่าของแท้แน่นอน นี่ต้องมีสติกเกอร์โฮโลแกรมนะครับ ของก๊อปของปลอมเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตาม step ครับไอตัวบล็อกกล่องใหญ่เนี่ย เขาก็จะพับเป็นแบบ shelf วางสินค้าได้เลยครับ นี่แบบนี้ มันก็จะมาเป็นแบบ die-cut ป๊อปป๊อปมาแบบนี้เลยครับนี่ แล้วเราก็จะวางพวกกล่องสุ่มเข้าไปได้เลยครับ นี่แน่นๆจุกๆแบบนี้เลยครับ จริงๆแล้วตามหลักมันต้องฉีกตามรอยปรุตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเสียดายนะครับให้มันคงเป็นทรงกล่องแบบนี้ไว้ดีกว่า เรามาดูสุ่มแรกกล่องแรกกันเลยครับเราจะได้ตัวอะไร จริงๆเขาจะให้ฉีกตรงนี้นะครับ มันจะมีเป็นรูปกรรไกรเนี่ยเอาไว้ให้ดึงปรืดแล้วก็ลอกมานะครับแต่ผมขอแกะแบบสวยๆหน่อย แบบนี้ ระวังนิ้วนะครับเอานิ้วด้วย ปึ๊ช นี่เราก็จะเปิดออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลย นี่กล่องก็ไม่เสียเลยครับเราสามารถปิดกลับไป นะยังคงสภาพได้เหมือนเดิมครับแค่ติดกาวติดสกอตเทปก็ยังสวยๆครับ เผื่อใครอยากเอาไปขายต่อนะครับกล่องก็ยังสวยอยู่ อ่ะเปิดออกมาปุ๊บ นี่สวยนะครับ ปกติตัวซองเนี่ยซองด้านในมันจะเป็นสีขาวกับมีเพียงโลโก้ Pop Mart นะครับ นี่อันนี้เขาพิมพ์มาเป็นลายแบบนี้เลยเฮ้ยน่ารักหวานแหววมากครับ Paddle Pop สุดๆอันนี้ก็จะเป็นแบบซองที่ไม่สามารถระบุได้นะครับว่ามันเป็นตัวอะไร อาจจะมี trick เล็กน้อยนะครับเราสามารถส่องตรงนี้ได้ แต่ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ หรือไม่มันก็จะบอกไว้อยู่แล้วนะครับเรามาดูมันจะมีการ์ดครับ ปึ๊บนี่ พวกกล่องสุ่มของ Pop Mart หรือว่าค่ายต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีการ์ดมาให้อยู่แล้วนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องแกะดูนะครับ เนี่ยเราสามารถดูได้เลยเผื่อแบบมันซ้ำเราก็จะได้เอาไปขายเอาไปแลกเปลี่ยนกันได้ครับอ่ะโอ้ดูดิ เขาออกแบบดีไซน์เป็นแบบกล่องซีดีครับสวยมาก เดี๋ยวมาดูนะครับ ดูซิตัวอะไรตัวแรกวุ๊บ นี่ ได้เจ้าน้องน้องอะไรวะ กระรอกหมาแมวอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นแบบน้อง Dimoo ถือดอกไม้ครับ อ่ะในกล่องมีอะไรอีก อ่ะขนมไม่ใช่ กันชื้นนะครับ นี่เจ้าอะไรวะ อะไรสักอย่างเนี่ย หมดแล้วนะครับ นี่มาดูพระเอกของเรา จะหล่อแค่ไหน ปั๊บ โอ้โห เฮ้ยแปลกว่ะเงาแวบเลย ทุกทีของเขาจะเป็นแบบงานที่แบบสีด้านๆนะครับอันนี้แบบ เคลือบเหมือนเป็นลูกอมลูกกวาดเลยดูดิดูดิ
ว้าว
เฮ้ยก็สวยอีกแบบนะ นี่ ถืออะไรอยู่ด้วยเนี่ยถุงน้ำเหรอ พวกการลงสีอะไรต่างๆเขาเนี้ยบเขาคมอยู่แล้วนะครับค่ายนี้ รับประกันคุณภาพได้เลย สำหรับชื่อ Popmart ด้านล่างก็มีปั๊มนะครับมีพิมพ์ Popmart กับ Dimoo World นี่ เจ้าตัวนี้ครับ มันคืออะไรมันคือดอกเข็มเหรอ เป็นแบบใสๆด้วยครับเอามาปักตรงมือได้เลยจะมีรูอยู่แล้วนะครับ ปักเข้าไป นี่ จะได้น้อง Dimoo ถือดอกเข็มครับ มาคู่กับเจ้า อะไรเจ้าเหมียวปะ ดูไม่ออกอ่ะ เจ้าตัวนี้เป็น figure แบบตายตัวเลยนะครับไม่สามารถขยับอะไรได้เลยสักอย่างนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ มาดูต่อครับกล่องที่2ครับ เรามาลุ้นการ์ดกันก่อน นี่ ดูซิตัวอะไร ปาบ เอ๊ะมีน้องหมาน้องแมวน้องจิ้งจอกอะไรสักอย่างเหมือนเดิมครับ กับตัวหน้ากล่องเลยครับถือกล้องด้วย นี่และนี่ในกล่องเขาก็เป็นตัวซองครับกับตัวเฟรมนะครับเฟรมแบบเหมือนกรอบสำหรับถ่ายรูปนี่เอง ครับ อันนี้หัวปกติแหละครับจะไม่ใช่แบบเป็นแบบเงาๆนะครับจะเป็นทรงผมด้านๆมากับแว่นตาหัวใจครับ กับถือกล้องด้วยกล้องโพลารอยด์ครับ เราก็เอาน้องเนี่ยมายัดได้เลยครับ แต่มันไม่ใช่แค่ยัดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะ ปึ๊ช ปึ๊ชคือมันจะมีล็อกของเขาเลยนะครับพอเรายัดน้องเนี่ยลงล็อกปุ๊บมันจะแน่นแบบนี้เลยครับเนี่ยไม่หล่นเลย มันจะใช้ตรงทรงผมตรงเนี้ยล็อกไว้อยู่นะครับ เนี่ยแน่นมาก มา ฟึ้ม เฮ้ นี่น้องพายเรือครับ น่ารักน่ารัก ทาดา อ๋อเป็นกะลาสีเรือครับ นี่สังเกต เขามีเป็นแผ่นพลาสติกกลมๆในนี้มาด้วยนะครับแสดงว่า นี่ตัวนี้มีจุดขยับครับหันซ้ายหันขวาได้ อ๋อโคตรน่ารักเลยอะ เราก็ ดึงหัวมาก่อนแล้วเสียบเข้าไปนี่แค่นี้เอง เราก็เอาไม้พายครับมาใส่มือน้องเลยครับ จับน้องมานั่งบนเรือได้เลย อ๋อ ดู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  น่ารักสุดๆอ่ะ อ่ะยังไม่หมด มันต้องมีดอกไม้ไว้ท้ายเรือด้วย มันคงแค่วางเฉยๆละมั้ง นี่แบบนี้ นี่ประมาณนี้ครับ ไปต่อกันเลยครับกล่องที่4ป้านี้ นี่ อะไรอะสายไหมเหรอ เหมือนน้องถือขนมสายไหมอยู่เลย กับน้องแมวตาลุกวาวเลย ป้า มีแผ่นแบบนี้ขยับคอได้อยู่แล้วครับ อึช อึชนี่อันนี้เจ๋ง เฮ้ยเท่อะ นี่ด้านบนมีเหมือนแบบโรยผง glitter ด้วยนะครับ สีพาสเทล สวยงามสวยงาม ชุดลำลองแบบฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยๆครับ กำลังถือขนม สายไหม สายไหมล่ะ นี่ จับน้องมายืนแบบยืนมองอยู่ด้วยครับ หนูอยากกินหนูอยากกิน ไปครับ การ์ดคืออะไร ว่ามา นี่น้อง Dimoo ขับรถครับ แต่ไม่มีน้องเหมียวนะ น้องเหมียวไปไหน โอ้มาถึงหัวโผล่ไปเลยครับ นี่แสดงว่าตัวนี้หมุนได้หมุนคอได้ครับหมุนหัวได้ ปึ๊ด อ๋อเฮ้ยรถบัมไม่ใช่รถธรรมดาครับรถบัม นี่แถมล้อยังหมุนฟรีได้ด้วย
ว้าว
<laughs> นี่ยังมีคอนเซปต์ ถือช่อดอกไม้ซ่อนอยู่ในรถด้วยนะครับ แต่ไม่มีน้องแมวซ่อนอยู่เลยนะ นี่หันซ้ายหันขวามองทางได้ครับ ชูชูชู กล่องที่6ครับ ครึ่งทางแล้วนะ เอ้ยเฮ้ยดู เฮ้ยคนน่ารักเลยอ่ะ มีเป็นรถเข็นนะครับ มีน้องแมวกับอะไรน้องลิงลิงเหรอ ลิงละมั้ง น่ารักมาก มาดูตัวจริงกัน <laughs> ตะมุตะมิมากครับ แล้วก็ตัวพระเอกของเรา หมุนคอไม่ได้ครับ จะเป็นท่าตายตัวคือท่ากำลังเดินเข็นนั่นเอง นี่มีใส่ชุดแบบนี้ด้วย นี่มันก็จะทำท่าแบบนี้ครับ มาเข็นแบบนี้พอดี โดยทำการเสียบเข้าไปครับ ไม่ใช่แค่วางแปะไว้เฉยนะครับนี่ มาแล้ว โอ้โหจะน่ารักไปไหนเนี่ย ไอ้นี่ตัวนี้ชอบมากครับ เราแกะกล่องสุ่มผ่านไป6ตัวแล้วนะครับยังไม่มีวี่แววที่จะได้ secret เลยนะครับ มาลุยกันต่อครับกล่องที่7ครับ ปึ๊บ อ๋อไอ้ที่เป็นเหมือนอ่างอาบน้ำ <laughs> มีกาน้ำด้วย มันไม่ใช่อ่างอาบน้ำนี่หว่ามันเป็นถ้วยชานะครับกับกา ปั๊บ หมุนคอได้ นี่โห ทรงผมเขาก็จะแบบมีความเป็นเหมือนเป็นเซรามิกเคลือบๆนะครับมันๆเฮ้ยดูสวยดีนะครับ อ๋อนี่ไงเป็นเครื่องเล่นนะครับในสวนสนุกไอ้ที่เป็นเหมือนถ้วยชานะครับแล้วก็หมุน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 อย่างเงี้ย แล้วก็มีน้องลิงนั่งด้วย เอ้ยเจ๋งอ่ะ แล้วก็ต้องมีฐานของเขาด้วยครับ นี่ snap เลย นี่แล้วมันก็จะหมุนอย่างนี้ได้ด้วยเราแปะไว้เฉยๆครับมันก็จะหมุนรอบได้ ต่อครับ กล่องที่8แล้วครับ ซองจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับอันนี้จะออกไปทางกว้างๆแบบนี้ น่าจะกินพื้นที่เยอะอยู่นะ โอ้โห มีหน้าให้ซองกว้างมาเชียร์ นี่ ลูกโป่งมันค่อนข้างจะกินพื้นที่ไปด้านข้างเยอะครับ ตัวลูกโป่งก็เป็นพลาสติกเลยครับ กับสาย ค่อนข้างจะหนาเลยทีเดียว ตัวนี้ไม่สามารถขยับอะไรได้นะ ก็เอามาวางบนฐานเลยครับ นี่ ก็จะได้ท่าแบบยืนน่ารักน่ารักแบบนี้เลย อันนี้9ครับ นี่คุณชายเจ้าน้ำตาครับ ปื๊ด หมุนคอได้ด้วย โอ้โหดู หน้าอย่างเศร้าอ่ะ จะเศร้าไปไหนเนี่ย เมฆครึ้มฝนตกใส่หัวเลย นี่ทรงผมเขายังเศร้าเลย โอ้ยสงสาร เนี่ยบอกเวลา ย้ำเตือนเรื่องเวลานะครับประมาณแบบ สาวเทไม่มาตามนัด ต่อมาต้องทิ้งไว้อย่างนี้ จะได้ประมาณนี้ครับ ยืนคู่กับนาฬิกาด้วย ต่อไปครับกล่องที่10ครับ เป็นน้ำพุพุ่งออกมา จนน้ำเนี่ยเป็นรูปร่างของเจ้าเหมียวนะครับ สวยมากสวยสวยดูดูดู เป็นพลาสติก PVC เคลียร์เคลียร์เลยครับ เคลียร์ใสสีฟ้า สวยมากอันนี้ มีน้ำหยดติ่งๆด้วย นี่เฮ้ยเท่นะเนี่ย นี่ทรงผมแบบ เฮ้ย เฮ้ยดูดีไซน์ดิเขาดีไซน์ทรงผมเป็นดอกกุหลาบเลยครับ เฮ้ยดีเจ๋งอ่ะ นี่แล้วมีแบบเขียนอายไลเนอร์สีทองด้วย เนี่ยมีเป็น strip นะครับสีทองทอง อันนี้ดูแบบดู luxury ดูหรูมากเลย กำลังแอบซ่อนใช่ไหมวางยังไงเนี่ย น่าจะอย่างนี้นะ เอามาหนีบไว้ตรงระหว่างนิ้วได้ครับ เหมือนซ่อนการ์ดไว้หรือเปล่า จับมายืนคู่กันแบบนี้2กล่องสุดท้ายครับ ดูซิ จะได้ secret กับเขาบ้างไหมเนี่ย นี่ ขยับไม่ได้นะครับไม่สามารถหมุนคอได้ นี่เฮ้ยเจ๋ง เราจะเห็นเป็นแบบเป็นความลึกเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นเหมือนป้าย เป็นแบบแบนเนอร์ลอยๆปลิวๆนะครับ I love story อ๋อเล่านิทานนั่นเอง นี่เราก็เอามาปักที่เท้าได้เลยครับ นี่ แล้วก็ถือธงทั้งสองข้าง เรียบร้อยแล้ว อ่ะกล่องสุดท้ายครับถ้าได้ secret ผมให้ไปเลยนะครับ เพราะผมมั่นใจว่าได้ตัวปกติแน่นอนตอนนี้มันขาดตัวอะไรอ่ะ ตอนนี้มันยังขาดตัวนี้นะครับ ผมรับรองได้ 1000% นะครับกล่องนี้คือตัวนี้ครับมาดูกัน และ นั่นก็คือ นี่เห็นไหม ตึดึง นี่กำลังกินซอฟต์ครีมกินไอติมครับ กับเป็นรูปปั้น กำลังจุ๊บๆกันอยู่ นี่อ่ะหมุนคอได้ อ๋อเขาเป็นพนักงานขายไอศครีมครับ เนี่ยมีใส่หมวกใส่เอี๊ยมนะครับ น่ารักมากอ่ะ เฮ้ยน่ารักอีกแล้วอ่ะ นี่มาคู่กันแบบนี้เป็นพนักงานขายไอศครีมครับ เอาละครับ และทั้งหมดก็คือรีวิวผลประกอบการการแกะกล่องสุ่มเจ้า Dimoo Dating Pop Mart นะครับนี่ทั้ง 12 ตัวยกบล็อกเลยนะครับ ก็ตามฟอร์มนะครับ เหมือนอย่างที่เราแกะกล่องของ Popmart เนี่ยมาตั้งกี่ตัวแล้วล่ะ ไม่เคยได้ Secret เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ แต่ก็โอเคละครับ ก็ถือว่าจัดยกบล็อกเราก็ได้ครบทั้งคอลเลกชันเลย ก็ยกเว้น Secret นะครับ ตัวนี้เขาน่ารักอยู่นะครับ เป็น character น้อง Dimoo นะครับ ที่ตอนนี้เขาโอ้โหแตกลายออกไปเพียบนะครับ ไป collab กับไป X กับแบรนด์ต่างๆ แล้วก็หนังต่างๆนะครับ อย่างที่คลิปที่แล้วเราก็รีวิวเขาไป collab กับทาง Jurassic Park นะครับ Jurassic World โอ้อันนั้นก็น่ารักนะครับ นี่อันนี้ก็เขาก็เป็นธีมของวาเลนไทน์นะครับ เป็น dating อ๋อก็แบบดูแบบพาสเทล soft ๆน่ารักน่ารักเลยครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะสนนราคาต่อ 1 สุ่มนะครับ 360 บาทนะครับ ใครอยากได้แบบยกแพ็คยกกล่อง 12 กล่องตัวนี้นะครับ ก็ 360 คูณ 12 เข้าไปครับ ก็จะได้ทั้งกล่องเนี่ยครับ ราคาเอาเรื่องอยู่นะ ใครสนใจนะครับ ก็ไปดูในใต้คลิปตรง description ครับ ผมแปะช่องทางชี้เป้าการสั่งซื้อเจ้า Dimoo Dating ตัวนี้นะครับ หรือว่าใครสนใจจะเป็นแบบ Pop Mart ตัวอื่นๆนะครับ ก็ไปกดได้เลยครับ ดูรายละเอียดคลิกใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับอ๋อลืมไปนะครับ เขาแถมตัวนี้มาให้ทาง Pop Mart เขาส่งมานะครับ เขาแถมเจ้ามินเนี่ยนมาให้ 1 กล่องนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยรีวิวนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่จะเป็นซีรีส์ น่าจะเป็นซีรีส์ใหม่เลยนะครับ จะเน้นพวกมินเนี่ยนที่ทำท่าขี่สิ่งของขี่รถต่างๆนะครับ นี่ จะได้ตัวอะไรนะครับ ปั๊บอ๋อมินเนี่ยนเขาเป็นซองแบบปกตินะครับ ไม่มีลายนะครับซอง Pop Mart ขาวๆ เฮ้ย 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 ได้ตามหน้ากล่องเลยครับตัวนี้ ขี่เจ้ายูนิคอร์นนะครับ อ่ะ มาดู นี่ เฮ้ย โคตรน่ารักเลยอ่ะ ดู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 นี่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 เจ้ายูนิคอร์นเนี่ย เขายังมี ขาเป็นล้อด้วยนะครับ ดู แต่ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับเน้นสไลด์ เฮ้ย โคตรน่ารักเลยอ่ะ อ๋อ นี่ ในซีรีส์นี้เขาก็จะมี 3 6 9 9 ตัวนะครับ 9 ตัวกับ1 Secret นะครับ ก็เป็น 10 ตัวนะครับ นี่ ใครอยากได้มินเนี่ยนนะครับ ตัวนี้ไปจัดเลยครับ น่ารักมาก ก็อย่าลืมไปช็อปกันนะครับสำหรับโปร 33 จากทาง POPMART X Xiaomi ทาง Lazada ซึ่งเขาก็มีจับรางวัล Lucky Draw ด้วยนะครับ เมื่อซื้อครบตามยอดแต่ละยอดนะครับ ซื้อแค่ 300 ยังได้สิทธิ์ลุ้น POCO Smart Watch เลยนะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยครับ ส่วนใครที่กำลังเล็งมือถือสเปคและราคาแบบคุ้มๆ เราก็มีมาแนะนำครับ อย่างตัวแรก Redmi Note 10 ขุมพลังแห่งประสิทธิภาพสเปคแบบจัดเต็มด้วยราคาเพียง 4,599 บาทเท่านั้น หรือว่าจะเป็น Redmi 9A ราคาใหม่เพื่อคุณเพียง 2,499 จะถูกไปไหนเนี่ย หรือแบรนด์น้องๆอีกแบรนด์หนึ่งครับ อย่าง Poco F4 สเปคเก่งรอบด้านเลยทีเดียว ใครที่สนใจก็เข้าไปช็อปกับโปร 33 ของ POPMART กันได้เลยนะครับผม อ่ะเอาละครับ ท้ายนี้นะครับ ใครที่สะสมพวกกล่องสุ่ม POPMART หรือว่าจะเป็น designer toy กล่องสุ่มอื่นๆนะครับ ก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วผมจะไปตอบในทุกๆคอมเมนต์นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
รายการ About a Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage facebook.com/aplus-studio-v2 นะครับ สวัสดีครับ